สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็คุณผู้ชมอยู่กับ ezcry เองนะครับในวันนี้เนี่ยก็ <laughs> ดูจากชุดก็น่าจะรู้นะครับเราพร้อมบู๊ในวันนี้นะครับเนื่องจากผมนั้นเกิดความโลภนะครับโลภมาก ในตาที่แล้วนะครับใน part ที่แล้วเนี่ยเรา ฆ่าพวก creeper นะครับแล้วสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ loot bag นะครับ <laughs> loot bag คือเป้าหมายของเรานะครับใน part นี้เราจะล่า loot bag จากพวก monster ในตอนกลางคืนกันนะครับแน่นอนว่าเราจะฆ่า monster กันในตอนกลางคืน ซึ่งผมเนี่ย จำได้ไหมว่าเราได้ไข่ของน้องหมามานะครับเป็นไข่หมาป่านะครับซึ่งผมเนี่ยเสกมาแล้วหนึ่งตัว เรียกน้องว่าเจ้าจ้อยนะครับ ผมพาเจ้าจ้อยเนี่ยไปฟาร์มนอกรอบมานิดนึงนะครับเลือดก็เลยแบบ เลือดลดนะครับเลือดเหลือ8เอาอาหารให้น้องไหมน้องกินไหมครับอาหาร กินหน่อยไหม โอเค เพิ่มมา <laughs> นิดเดียวจริงๆเพิ่มมาน้อยมาก ไอ้จ้อยนั่งลงก่อนไอ้จ้อยมันกินเนื้อซอมบี้ไหมครับ อุ้ยไอ้จ้อยกินโอ้กินได้แบบดีด้วยครับโอเคเราได้อาหารน้องจ้อยแล้ว ผมอยากสร้างธนูจังเลยครับอยากได้ธนูมาแบบเป็นอาวุธคู่กายคือธนูนี้สำคัญมากเลยนะ ในการฆ่าพวกซอมบี้เนี่ย โอเคเอามาเลยครับธนู ดอกธนูโอ้โหดอกธนูสร้างยากจังแต่ว่าได้ทีหนึ่งนี่4ดอกเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจมากเลย เราต้องมีดอกธนูเยอะๆแฮะ รู้สึกว่ามีเมื่อก่อนที่เราไปไล่ล่าอยู่ไหม หรือว่ามัน มีแค่นี้น่าจะมีแค่4ลูก น่าจะมีแค่4ลูกจริงๆนะครับลูกธนูเรานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเก็บพวกพืชผักของเราไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมันเก็บรอกลางคืนแล้ว <laughs> เติบโตเยอะมากเดี๋ยวเอาไอ้จ้อยมาด้วยครับเอาไอ้จ้อยไปช่วยคุ้มกันเราด้วยครับ น้องหมาที่แสนจะน่ารักของเรา ว่าผมได้ยินเสียงพวกแมงมุมไง ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ตรงนั้นดอกไม้อุ้ยพังแล้วขวานเรา โอเคยังมีอยู่ เสียงอะไรเอ่ย น่าจะใต้ดินนะครับน่าจะอยู่ใต้ดิน โหเสียงใต้ดินนิด <laughs> ดูเดือดจัง ดูเดือดมากเลย ถ้ามันผุดขึ้นมาได้นะบอกเลยว่าเยอะแน่ๆผมเอาฟักทองก่อน โอเคฟักทองได้มาเยอะมากครับปลูกไว้แบบเล่นๆเองนะตอนแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำคุ้มมากเลย ไหนมันตกไปตรงไหนเนี่ย ไม่รู้ตกไปตรงไหน ไอ้จ้อยเก็บให้พ่อหน่อยลูก ไอ้จ้อยว่ายน้ำมา โอเค ไอ้จ้อยเปียก <laughs> น่ารักจัง ผมจะตัดไม้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เผื่อจะเอาไว้สร้างพวกอะไรนะครับ เดินผ่านก็เก็บไว้ โอเค ผมอยากรู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้ loot box เยอะขนาดไหนนะครับ จริงๆ ผมจะรอตอนมืดนะ ตอนกลางคืน แล้วก็เวลานี้ก็ <laughs> ฟาร์มก่อนก็ได้ครับ ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน หุยต้นข้าวก็โตเยอะแล้วนะ โตเยอะมาก เราพร้อมลุยแล้วครับ ไอ้จ้อย ไปกับพ่อ ไป เห่าจังเราเนี่ย ไปฆ่าพวกซอมบี้กัน อุ้ยเจอ creeper ก่อนเลยครับ นี่แหละดี สิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าตอนนั้นเราได้มาจาก creeper ถูกไหม ตีแล้วถอย ไม่โดน ไม่โดน damage อุ้ย เอ้า อันแรกก็ได้เลยครับ loot bag โอ้โห ผมจะล่าไว้แบบเยอะๆเลยนะ loot bag นะครับ พยายามหา creeper นะ น่าจะ drop มาจาก creeper จริงๆนะครับ อุ้ย ถือดาบมาด้วย นี่แน่ นี่แน่ ไอ้จ้อย โอเค ไอ้จ้อยยังมาไม่ถึง ตายก่อน จ้อยมาช้านะเราอะเอาดาบหินใช้ก่อนแล้วกันนะครับ แมงมุมหมอ แมงมุมไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ มีพ่อมดอยู่ด้วยตรงนู้น อุ้ยตรงนี้ monster เยอะอยู่นะ อุ้ยมันมาแล้วอะต้องบวกเลยไหม นี่แน่ จ้อยกัดมัน กัดมัน อุ้ยจ้อย จ้อยช้าจังน้อง นี่แน่ เรียบร้อย อย่าไปว่าให้จ้อยสิพ่อหนุ่ม โอเค โอเค จนมุมจัด เออ เก่งมาก นี่แน่ นี่แน่ ถอย เออ โอเค โอเค อุ้ยโดน เราตีโดนจ้อยหรือเปล่าเมื่อกี้ ขอโทษน้อง น้องจ้อย อยากได้ creeper จัง creeper อยู่ไหน ไม่เจอ อุ้ยเจอเต็มเลย <laughs> เรียกหาปุ๊บมาทันทีใช่ไหมครับ Delivery Delivery อาหารตามสั่ง โอเค อย่าไปโดน โอเค ถอย นั่นแหละ drop หรือเปล่า รอบนี้ไม่ drop นะครับ ไม่ได้มา ยังอีกตัวหนึ่งต้องมาแล้วแหละ เราตี creeper ไป3ตัวแล้วนะ อยากรู้เหมือนกันว่า ตีกี่ตัวถึงจะ drop โอเค โอเค ไม่ drop ครับ 3 ตัวไปแล้ว drop ไปแค่ตัวแรกตัวเดียวเท่านั้น หาต่อหาต่อ เจอซอมบี้ครับ มาหน้าเขียว หน้าเขียวเลย นี่ อุ้ย โอ้ใกล้เกิน เฮฟาด ฟาด ฟาด โอเค เรียบร้อยครับ แตก น้องจ้อยเหมือนจะเจ็บนะ กินหน่อยไหม เอาไปกินหน่อยน้องจ้อยเติมเลือดหน่อย เฮ้ยว่าแต่ฟักทองตรงนี้ เฮ้ยผมจำได้ว่าผมไม่ได้ปลูกตรงนี้นี่ น่าจะเป็นฟักทองที่เกิดเองนะครับอันนี้ ไม่ต่างกันอ่ะเหมือนกันเลย เป็นพัมกินปกติเหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างกันใจฉัน อุ้ยตรงนั้นเยอะมาก monster เยอะมากเยอะมากครับ ต้องล่อทีละตัว มานี่ก่อน มานี่ก่อนเจ้าซอมบี้ โอเคหนึ่งทีสองสาม กัดมัน เก่งมาก ผมว่าอุ้ยธนู3ตัวเราถอยครับเราถอย เยอะไปเยอะไปไม่ดีไม่ดีธนูทั้ง3ตัวใครจะไปสู้วะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอเค นี่แน่ นี่แน่โอเคครับ ตรงนี้มีเหมือนกันมานี่มา นี่นี่นี่โอเค ตีโดนจ้อยอีกแล้ว ซอมบี้มาโอเค นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ สวยเลยครับ มาแล้วไม่หลับไม่จำนะอุ้ยอุ้ยโดนโดน โดนเรานี่แหละ เราเจออุ้ยเจอ creeper ครับต้องการ creeper หนักมาก คนอะไรต้องการ creeper วะเนี่ย อุ้ยระวังระวังระวังไอ้จ้อยระวังน้อง เฮ้หลบหลบ หลบ นั่นไงครับ เดี๋ยว น้องไม่ตายใช่ไหมครับนี่จอยเราไปเนี่ยโอเค นึกว่า <laughs> น้องแตก <laughs> ตกใจเลยเดี๋ยวค่อยเคลียร์พื้นที่นะครับทีหลัง กัดมาในนั้นแหละ หนีไม่ได้ตายไปเลย อุ้ยมาจากไหน หนี XP ได้เยอะจัด คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เนื้อเขาหน่อย โหตรงนั้น skeleton 2ตัวเลยเหรอ ตัวเดียวก็จุกจะตายอยู่แล้วนะ เล็ง เล็งให้ดี นี่แน่ คาวบอยไปะเนี่ยอุ๊ยไม่โดน โอเคไม่ตาย โอเค3เม็ดนะครับถึงจะแตก ดีมากไอ้จ้อยนั่นแหละ คือเขากลัวน้องหมานะครับผมเลยแบบเอาไอ้จ้อยมา มันกลัวหมาหนักมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตก พื้นที่พังหมดแล้ว <laughs> พังหมดแล้วเนี่ย บวกกันแค่คืนเดียวเละเลย เละเลยจริงอุ้ยอุ้ยด้านบนซอมบี้ ช่วยเขาหน่อย ขอบคุณครับพังหมดเลยแถวนี้เละเป็นโจ๊ก เละเป็นโจ๊ก สมรภูมิอุ้ยติดบั๊ก เรียบร้อยกินฟรีนิ่มๆเดี๋ยวค่อยเคลียร์พื้นที่นะครับเจอ creeper คือ วิ่งเข้าใส่ creeper อย่างเดียว เล็งเป้าหมายหลัก โอเค โอเค ไม่ drop อีกแล้วครับเหมือนจะ drop ยากมาก ยากมากจริงๆ skeleton กับซอมบี้ตรงนั้นไม่ต้องไปยุ่งครับ เราเน้นเป้าหมายนะ เน้นเป้าหมายดีกว่าอุ๊ยคือเขามาหาเองไงล่ะครับ ทำไงได้ล่ะวะน่ะ โห รอบทิศรอบทาง ฮึบ โอเค ผมเจอ creeper แล้ว creeper 2ตัวจะ drop หรือเปล่า ตีไปกี่ตัวแล้วไม่รู้อะ แค่รู้สึกว่า drop ยาก2 3อุ้ยตกน้ำจะโดนไหมเนี่ย4ไม่ drop นะครับ ไหนอีกสักตัวหนึ่งสิ1 2เฮ้ ไม่ drop เลยนะครับ drop มาแค่อันเดียวเท่าที่เห็นนะอันเดียวจริงๆโอ้โห drop ยากจัดจัด drop ยากจัดจัด คือพื้นที่แถวนี้คือเละมาก เราบู๊กันหนักมากอุ้ยเต้านอนเต้านอนนี่แหละอันตราย อุ้ยโอ้โหเต้านอนเต็มเลย แย่แล้ว กัดมันกัดมันกัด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  อุ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนัก ซอมบี้ตัวใหญ่ผมไม่กลัวนะ กลัวไอ้ตัวเล็กเนี่ย มันวิ่งไวเกินน่ะ ไหนดูเลือดไอ้จ้อยหน่อยโอ้เลือดไอ้จ้อยจะหมดแล้วไม่ใช่หรอเลือดจ้อยน้องกิน ยัดเข้าไป เฮ้ แค่นี้ก็สบายใจไปเปลาะหนึ่งแล้ว ใส่เลือดให้จ้อยก่อน กลับบ้านกันเลยไหม เริ่มจะไม่เหลืออะไรกันแล้ว อาหารกินก่อนแล้วกัน โอเคจะได้วิ่งได้นะครับเดี๋ยววิ่งไม่ได้ก้าวขาไม่ออกตายเลยนะ โอเคกลางวันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าจะได้ของอะไรบ้างนะครับ จาก loot bag ที่เราใฝ่ฝันนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง เปิดเลยนะครับของมันจะ drop ลงพื้น เฮ้ยเดี๋ยว เปิดเลยก็ได้ นี่โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลยจริงปะเนี่ย เก็บมาซิได้ธงมาอีกแล้วอุ้ยได้ เหมือนจะได้ของแปลกประหลาดไปด้วยแฮะ เหมือนจะได้ขวานอะไรสักอย่างหนึ่งมา ได้ดอกไม้มาด้วย ของก่อน นี่ครับเราได้ โอ้โห ถามจริง ขวาน Netherite นะครับ Netherite axe โอ้โห อุ้ยแล้วเดี๋ยว ไข่มังกร Wait what jigsaw block อันนี้คือใช้ทำอะไรเอ่ย jigsaw block เนี่ย เอ้า วางไม่ได้เหรอ เหมือนจะวางไม่ได้แฮะ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้อาหารน้องจ้อยก่อน จ้อยกินอาหารน้อง